รวมโปรเด็ด Yamaha ในงาน motorshow 2025 โปรสุดคุ้มสำหรับทุกรุ่นเลย
มี
เริ่มแรกนะครับสำหรับ Aerox Grand Fin Exciter กับ Gift Voucher สูงสุด 2,000 บาท บัตรเติมน้ำมันสูงสุด 1,500 บาท หมวกกันน็อกตรงรุ่นแจ็คเก็ต
เสื้อ
และอื่นๆอีกมากมาย มากันต่อกับรุ่น Fazzio กับโปรสุดฟ้ากับ Gift Voucher สูงสุด 3,500 บาท บัตรเติมน้ำมัน 2,000 บาทหมวกกันน็อกตรงรุ่นยังไม่พอเสื้อยืดสุดฟ้าพร้อมกับบัตรของขวัญมูลค่า
หมวก แถม
300 บาท NMAX ก็มาโปรสุด
กับ
Max Gift Voucher สูงสุด 5,000 บาท และบัตรเติมน้ำมันกันต่อนะครับ
ไป
กับโปรโมชั่นสุดสปอร์ต Voucher สูงสุด
กิฟ
5,000 บาท บัตรเติมน้ำมัน 2,000 บาท
และ
หมวกกันน็อกตรงรุ่นพิเศษสุด Yamaha X-Max ออกรถในงาน Gift Voucher 2,000 บาท
รับ
พร้อมรับสิทธิ์ร่วมทริปสุดทุก feel ชิลทุกวันตะวันออก ฟรีตลอดทริปพิเศษอีกขั้น Yamaha ฟรีประกันอุบัติเหตุ สูงสุดรวม 30,000 บาท เมื่อซื้อ Fazzio หรือฟิน พร้อมโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายรีบหน่อยนะครับสินค้ามีจำกัดแต่วันนี้ถึง
รีบ สิน ตั้ง
6 เมษายนนี้ แล้วเจอกันที่งาน motorshow 2025 นะครับ